ตอนที่สามสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น หลังจากที่เวลาผ่านไปหลายเดือน วันนี้ก็มาถึงวันที่เด็กน้อยเริ่มพูดได้แล้ว เย้ ถึงแม้ว่าจะอออแอแอก็ตาม แต่นี่ก็เป็นก้าวแรกของดาวดวงน้อย โอ้ ตื่นแล้วล่ะลูก ลิลา มามา กินนมเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นในสวนนะคะ
ดีจังเลย ตื่นมาก็ได้กินเลยอ่ะ
เสียงหนูน้อยลิลาคิด แล้วก็ตอบคุณแม่อ้ออแอแอระหว่างนั้นคุณแม่อุ้มสาวน้อยขึ้นมาเพื่อดื่มนม ระหว่างที่ดื่มนมไปคุณแม่ก็มองที่ตาลิลาแล้วก็ถามว่า เอ้ย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม ถึงดูดเอาดูดเอาขนาดนี้ เดี๋ยวพอเราทานนมเสร็จแล้วแม่พาไปเดินเล่นนะคะ
เย่เย่ เดินเล่นเดินเล่น จะต้องไปสวนที่คุณแม่ไปบ่อยๆแน่ๆเลย อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
ตัดภาพมาที่สวนแห่งหนึ่ง เป็นสวนที่ร่มรื่นมากๆ มีต้นไม้ใหญ่และดอกไม้หลากหลายชนิด พร้อมกับผีเสื้อที่โบยบินไปโบยบินมา ตอมดมดอกไม้ และเสียงนกหลากหลายชนิด บินร้องอยู่บนต้นไม้ใหญ่นั่น คุณแม่หยุดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วพาลิลานอนเล่นตรงนั้นเพื่อให้ลิลาได้เห็นนกที่บินไปบินมา และดูใบไม้ที่พลิ้วไหว หลังจากที่เด็กหญิงลิลานอนได้ไม่นาน เด็กหญิงก็นอนยิ้มและหัวเราะคนเดียว ทันใดนั้นก็เสียงอ้ออแอแอดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ลิลากำลังคุยกับใครและเห็นอะไรนะ
ท่านพ่อ ท่านมาหาข้าลือ
โอ้โห เจ้าหนู เจ้าหนีมาอยู่นี่สินะ ข้ากะไว้แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง
ฮิฮิข้าเก่งใช่ไหมท่านพ่อ ข้าแค่หนีมาโลกมนุษย์แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวข้าก็กลับไปเป็นดาวแล้ว
ข้ารู้ แต่เจ้าคงไม่รู้สินะ
หา อะไรนะ ยังมีสิ่งที่ข้ายังไม่รู้อีกงั้นเหรอ
เจ้าหนู สิ่งที่เจ้ายังไม่รู้นะ โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีๆหรอกนะ มนุษย์ทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้ มาพร้อมกับภารกิจบางอย่างนะเจ้าหนู
เดี๋ยวนะ แล้วภารกิจมันคืออะไรล่ะท่านพ่อ
เจ้าหนู ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้หรอก เจ้าจะต้องค้นหาด้วยตัวเอง
หางั้นเหรอท่านพ่อ แล้วข้าจะหาได้ยังไงล่ะ ข้าเกิดมาเพื่อทำสิ่งใดกันแน่
เจ้าหนู บางเรื่องเจ้าต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง
อะไรกันเนี่ยท่านพ่อ ท่านชอบเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย
ข้ามาเตือนเจ้าได้เท่านี้ สิ่งสำคัญที่สุด จำคำของเพื่อนเจ้าไว้ให้ดี ขณะที่อยู่ในร่างมนุษย์นี้
ว่าแต่ท่านรู้ด้วยเหรอว่าวิวีก็มาหาข้าน่ะ อุ๊ปส์
ข้าไม่เคยบอกเจ้าเหรอว่าข้านั้นรู้ทุกอย่าง
อ่าข้าจำได้แล้วข้าจำได้แล้ว
เมื่อเจ้าตัดสินใจเป็นมนุษย์ จงหาความลับนั้นให้เจอ ข้าไปละ
จ้าจ้า ถ้าให้ข้าเดาเนี่ย ท่านรีบไปเนี่ย เพราะว่าท่านจะไปดูแลท้องฟ้าใช่ไหม
สิ้นเสียงอ้อแอของลิลา ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ก้อนเมฆมาบดบังพระอาทิตย์ที่สดใส เป็นสัญญาณว่าฝนกำลังจะตก คุณแม่รีบพาลิลากลับเข้าบ้าน ฝนจะตกแล้วลูก ลิลากลับบ้านกัน เมื่อกี้ยังสดใสอยู่เลยแม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ปาลูกปาเข้าบ้านกันนะคะ
โห ท่านพ่อเนี่ย กับทีท้องฟ้าสะเทือน อลังการงานสร้างจริงๆ ข้าตบมือให้เลย
ทันทีที่รถเข็นเข็นเข้ามาถึงบ้านมากรัก คุณแม่ก็หันไปเห็นว่า เด็กหญิงของคุณแม่นั้นหลับผอยไปเสียแล้ว อ้าว หลับไปเสียแล้วเหรอลูก ไม่ทันได้กินนมรอบที่สองเลย คุณแม่จึงช้อนอุ้มลิลาจากรถเข็นขึ้นมาใส่ในอู่ แล้วก็ไกวให้ลิลานอน ฝันดีนะคะลิลาลูกแม่ จบตอนที่สาม สิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น
ฮ่อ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 โปรดติดตามลิลาตอนต่อไป ว่าแต่สิ่งที่คุณพ่อพูดมันคืออะไรกันเนาะ แล้วลิลาจะหาเจอไหมเนี่ย